นอนสบายกันเลยจ้า ฝนบ่ตกคอกแห้ง ลูกๆน้องๆก็นอนสบายเลยจ้า จ้า คลิปนี้เอาบรรยากาศน้องๆในคอกมาฝากจ้า นอนหลับสบาย นอนตากอากาศกันจ้า นี่ อยู่ในคอกกับบ่จอยเด้อจ้า คุณสาเพิ่นเลี้ยงดีจ้า นี่ นอนหลับสบายฟินเวอร์เลยจ้า พุ่น ลูกชายเขาก็นอนอยู่ข้างในพุ่นจ้า นี่ เป็นคอกแบบบ้านๆ คอกเปิดประทุน ปล่อยให้ย่างได้ตามสะดวกจ้านี่ หม่องอยู่ก็บ่กว้างจะหม่องกินหญ้า แต่ว่าหม่องย่างปล่อยที่โล่งเลยจ้า จ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณผู้ติดตามรับชมกันแล้วจ้ะเนาะ เอาบรรยากาศน้องๆในคอกมาให้ดูกันจ้า